อันนี้ก็เป็นมื้อเที่ยงง่ายๆนะครับ ก็ มันฝรั่ง ที่เต็มไปด้วยวิตามิน โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ครับ อันนี้หัวนึงก็ ต้มไม่เปื่อยนะครับ เลยเป็นเนื้อทราย หัวนึงก็แทบจะอิ่มแล้วนะครับ ถ้าไม่อิ่มก็ซ้ำอีกหัวหนึ่ง ก็จบไปมื้อหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวอ้วนนะครับ พอกินพวก อาหารที่มาจากพวกคาร์โบไฮเดรต โดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตที่มันเป็นเชิงซ้อนนะครับ ก็คือ ยังไม่ผ่านการแปรรูปใดๆนะ เอามาต้ม เอามา เผาเป็นต้นเนี่ย เหมือนพวก มันบางชนิดเอาไปเผามันก็จะหอม ก็มีสารอาหารครบถ้วนนะครับ ไอ้มันฝรั่ง ร้อยกรัมนี่ก็จะมีโปรตีนประมาณสัก สามกรัมนะครับ โดยประมาณ พวกอันนี้ก็เป็นผักใบเขียว ผักโขมนะ อันนี้ซื้อมากรัมละสิบบาท ผักโขมก็ ร้อยกรัมก็น่าจะมีโปรตีนประมาณสัก สอง กรัมถึงสามกรัมนะครับ คือเรากินพวกผักเนี่ยก็ เราไม่ได้เน้นพวก แคลอรี่นะ แคลอรี่ก็จะมาจากพวก คาร์โบไฮเดรต เหมือนกับว่า มันฝรั่งเนี่ย ร้อยกรัมก็จะมีแคลอรี่ประมาณสัก ร้อยสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ แต่ถ้าเป็นหมูสามชั้นนี่ก็ไปถึงสี่ห้าร้อยเลยนะครับ ต่อร้อยขีด ต่อร้อยกรัมหรือหนึ่งขีดเนี่ย ถ้าเป็นพวกผักบุ้งเนี่ย ร้อยกรัมก็จะมี แคลอรี่ประมาณสัก สิบสองได้นะ สิบสอง สิบสองกิโลแคลอรี่ ซึ่งน้อยมาก แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็คือเรากินพวกผักเนี่ยไม่ได้ เน้นแคลอรี่ ก็คือเน้นพวกโปรตีน พวก พวกวิตามิน ให้กับร่างกาย ไอ้พวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราก็กินข้าวกินพวกมันอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็อยู่ท้องด้วย แต่เราไปกินผักมันก็ไม่อยู่ท้องนะ เหมือนกับว่าข้าวหนึ่งทัพพีมี ร้อยสิบ กิโลแคลอรี่เนี่ย เราต้องกินผักบุ้งประมาณสักครึ่งโลนะ ถึงจะเท่ากับแคลอรี่จะเท่ากับ ข้าวกล้องหรือข้าวเนี่ย หนึ่งทัพพี ซึ่งมันไม่มีความจำเป็นใดๆนะที่เราจะต้องไปกินมากมายขนาดนั้น คือเราก็เลือกกิน ที่มัน ตามคุณสมบัติของมันนะครับ กินให้อยู่ท้องก็กินพวก แป้ง อยากจะเพิ่มโปรตีนก็ไปที่ผัก ไปที่เห็ด ไปที่พวก งาพวกถั่วนะครับ และวิธีการกินแบบนี้นะครับ จะทำให้ น้ำหนักเราลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ สังเกตดูได้เลยนะ ไม่ต้องมากนะ สิบวัน สิบวันนี้มาดูได้เลยว่าพุงเรายุบหรือเปล่า ถ้าเราปรับกินในแนว ปรับการกินในแนวนี้นะครับ เราจะใส่เมนูเป็น เป็นยำก็ได้ เป็นต้นว่าพวก เต้าหู้เนี่ย ลาบเต้าหู้ก็ได้ ยำเต้าหู้ก็ได้ ผัดพริกแกง ผักบุ้งใส่เต้าหู้นี่ก็ก็รสชาติดีนะครับ ก็คือไม่มีการขาดโปรตีนแต่อย่างใดนะครับ ครับ ก็เผื่อใครอยากจะลองมื้อง่ายๆ ก็อย่างนี้ก็ได้มื้อแล้วนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าการ กินเจกินอะไรเป็นของยาก จริงๆไม่ยากนะครับ เราก็ค่อยเสริมเข้าไป ค่อยๆวันละมื้อก็ได้ อ่า สองวันสองมื้อ หรือว่าสามวันสองมื้ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอเราลิ้นเราลิ้นเราปรับได้เนี่ย ผักที่ว่า ดูไม่น่าหวานมันก็จะหวานขึ้นมาแบบเหลือเชื่อนะ หวานมันใส่น้ำตาลเลยนะ เพราะผมปรุงพวกผักเนี่ย ไม่เคยใช้น้ำตาลเลย แต่มันหวานมาก ก็มีใช้แต่พวกเกลือปรุงรสอย่างเดียว อาจจะมีพวกซอสถั่วเหลืองมั่ง บางทีก็ซื้อแม็กกี้แม็กกี้มาปรุงให้มัน ชวนทานหน่อยนะ ให้มันชูรสหน่อยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ